มณฑลหูหนานเป็นศูนย์กลางการส่งออกดอกไม้สดจากเคนยาไปยังลูกค้าทั่วประเทศจีนและอุซเบกิสถาน ด้วยความร่วมมือทางการค้าระหว่างจีนและประเทศในแอฟริกา ทำให้หูหนานสามารถนำเข้าดอกไม้สดจากกรุงไนโรบี เมืองหลวงของเคนยาได้ในเวลาเพียง สิบเจ็ด ชั่วโมง ดอกไม้ในร้านของ Huang Zinan ผู้ค้าดอกไม้ชาวจีนยังสดใหม่ แม้เดินทางมาไกลถึง เจ็ดพัน กิโลเมตร
我们从去年开始，呃，一直保持着每个月有十万支的这个这个销售发往全国大概
เธอบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วขายดอกไม้ได้ประมาณแสนดอกต่อเดือน ดอกไม้ส่วนใหญ่ถูกส่งไปยังเมืองใหญ่
呃十五个一线城市，呃，主要集中在北上广深这些一线城市。
ทั้งในปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจว และเซินเจิ้น เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จีนยังส่งดอกกุหลาบสด สี่ร้อย ดอกที่มาจากเคนยาไปยังอุซเบกิสถาน
我们可以卖到第三国家，
ผ่านทางเมืองฉางซามณฑลหูหนาน
然后发到一些“ 一带一路” 的国家。我们加大这个贸易的往来，可以让当地的农户增加他的就业，包括他的产量肯定会增加的。
เธอบอกด้วยว่า จีนสามารถส่งดอกไม้ไปขายยังประเทศที่สามหรือประเทศต่างๆตามแนว Belt and Road ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร และทำให้อุตสาหกรรมส่งออกดอกไม้เติบโตขึ้น เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา จีนใช้นโยบายภาษีเป็นศูนย์กับสินค้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเสียภาษีจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศในแอฟริกา นอกจากนี้ยังจัดทำช่องทางสีเขียว เพื่อให้การส่งออกสินค้าเกษตรของแอฟริกามายังจีนเป็นไปอย่างรวดเร็ว จีนยังลงนามความร่วมมืออีก ยี่สิบสอง ฉบับกับประเทศในแอฟริกา สิบสี่ ประเทศ เพื่อส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรไปจีน ปัจจุบันจีนนำเข้าผลิตภัณฑ์จากแอฟริกาหลายรายการ มีทั้งผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ น้ำผึ้ง ถั่วลิสง ถั่วเหลือง กาแฟ และผลไม้